สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วครับ ไม่ได้ตกปลานานมากนะฮะ เพราะว่าในคลองน้ำเสีย แต่ช่วงนี้เริ่มดีแล้ว น้ำหน้าหนาวนี่สวยนะ แล้วก็ใสด้วย แต่ไม่รู้ว่าปลามันเข้ายังไงครับในคลองนะ เพราะว่าไปตกล่าสุดไม่ได้กิน วันนี้ก็เลยมา ตกที่วังนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตกที่วังโหดกัน น่าเสียดายวังนี้ครับ วังนี้เขาแบบปลากินดุมากกุเลานะ คนที่ชอบตกกุเลานะครับ แต่ว่าน้าเขาเพิ่งคุยกับน้าเมื่อวานนะ เขาบอกว่าเขาไม่เปิดให้ตก อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันว่าเออน้าเขาไม่เปิดแต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของน้าเขา เพราะมันเป็นที่ส่วนตัวนะครับ เป็นวังของเขา อันนี้เดี๋ยวเราดูบรรยากาศยามประมาณสักเก้าโมงครึ่งตอนนี้ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปครับตีกับปอมครับวันนี้ ตีกับปอม ก็จะหนทางก็จะลำบากหน่อย จะไปหน้าท่อฮะ อ่าส่งประมาณนี้ จะเป็นวังกุ้งครับ เนื้อที่ประมาณร้อยร้อยกว่าไร่นะ วังนี้ร้อยกว่าไร่ก็คือเอาเรื่องเลยอะถ้าเดินตีนี้ก็ขี้แตกอะบอกเลยกลับบ้านไปนี่นอนตายอย่างเดียว โอ้ย แต่น่าเสียดายที่เมื่อก่อนเขาลุงเขาให้ตกนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ตกแล้ว เขาขี้เกียจวุ่นวายอะนะ แต่อย่างผมนี่ตกได้ เพราะว่ารู้จักกันอยู่ ก็เลยมาตกของแกก็นานๆทีมาตกทีฮะ แต่ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ เคยลงไปเหมือนกันที่เป็นปลากุเลากินโหดนั่นนะกินจน popper ตัวนั้นกระเด็นหายไปแล้ว โหดจัดนะฮะ ปลากระพงไม่เอานะครับ ตกถ้าขึ้นมาเห็นภาพนี้ผมปล่อยคืนนะ ผมไม่เอาเขา เพราะว่าลุงแกไปขายของแก เอาปลากุเลาอย่างเดียว ชอบจริงเลยกุเลากุเลาโหดที่นี่ โอ้ยฮะ นี่นี่บรรยากาศหน้าท่อแจ่มๆไปครับ ตอนนี้เข้าอยู่ในช่วงหน้าหนาวนะ ลมหนาวพัดนะครับ เป็นลมเหนือพัดอยู่ตอนนี้ ก็แดดเดือดไม่มีนะวันนี้นะ ไม่มีแดดแต่ว่ามีลมเหนือพัดนะครับ ตุยๆนะมันก็เดินเดินไม่ไกลหรอกแต่ว่ามันเดินลำบาก นี่เราก็ถึงหน้าท่อที่คุ้นเคยนะฮะเฮ้เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ผลงานอะไรบ้างนะจ๊ะ มาดูกันน้ำสวยทีเดียว โอ้ยเงยโอเคครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะปัจจุบันปัจจุบันเดี๋ยวดูกันวันนี้ผมจะได้สัตว์ประหลาดชนิดไหนบ้างครับ ลมหนาวพัดตุยเลย ยังไม่ทันอะไรมากมายนะครับ แค่หย่อนหย่อนเบ็ดไปเนี่ยได้มาแล้วครับ กุเลานะ ใหญ่ด้วย ตัวนี้ประมาณฟุตหนึ่งได้มาแล้วนะครับ เออมาเช็คสายหน้านิดนึงฮะถลอกปอกเปิกกันเลยทีเดียวครับ สายหน้า ตรงนี้เลยนะครับหน้าท่อนะฮะเดี๋ยวดูกันจะจะชัดๆ เดี๋ยวนะ พอดีโทรศัพท์ตกน้ำนะครับ อึ๊บ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกติดอีกแล้วครับติดอีกแล้วครับ ติดแล้วครับติดแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับโอ้โห ชัดๆเลยอ่ะ ชัดๆเลยครับเดี๋ยวปลดก่อนนะครับผม ไปไหนไกลครับนี่ฮะหน้าท่อครับ ลากกันซื่อๆฮะเดี๋ยวดูฮะวันนี้ ผมจะได้สักกี่ตัวนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงครับ ตั้งแต่เช้าสองตัวก็ยังสองตัวอยู่นะ กินดุอยู่แค่ช่วงเช้าสองตัวไม่มีอีกเลยนะ เหยื่อที่ใช้ก็ทั้งปลั๊กป๊อปอะไรนี่เกลื่อนกาดไปหมดนะ ไม่กินเลยวันนี้แปลก จริงๆวังนี้ดุดุดันมาก วันนี้กลับไม่กิน แล้วก็ไม่เคยเดินไปไหนไกลนะ อยู่แถวหน้าท่อ โอ้โห แล้วร้อนด้วย เมื่อเช้าอากาศดีๆ ตอนนี้ร้อน แล้วย้ายไปทางประตูนู้นก็ไม่กินนะ กลับมาที่เก่าก็ยังไม่โดนนะ ยังไม่กัดเลย นะลองอีกสักพักหนึ่งนะฮะ ว่าจะมีอะไรกัดไหมช่วงเที่ยง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ ไม่มีเลย เปลี่ยนมาเล่นเหยื่อยางมั่ง นะ โอ้โห เปลี่ยนมาเล่นเหยื่อยางมา ไม่ไหวแล้วเดิน มีเช้าอย่างเดียวนะ พอตกเที่ยงไม่กัดแล้ว เงียบกริบ สงสัยกลับบ้านกินข้าวดีกว่า จริงๆวังนี้โหดนะ แต่วันนี้ไม่โหด โอเคครับ มาแล้วครับ เนี่ยโอ้โห ตัวนี้ไม่ถึงโลหรอก ประมาณ เจ็ดขีดได้มั้งนะ กิน ยางนะครับ เป็นปลายางนะ โอ้โห กว่าจะได้ครับ ตีกว่าสิบกว่าไม้นะ เมื่อกี้ก็แนวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อน วางกล้องก่อน โทรศัพท์ตกน้ำชิบหายอีก เออ เป็นกอแบบปลายาง ยกไปคันนิดนึงนะฮะ แล้วก็กอช้าๆเลยอ่ะ แล้วก็ซ้ำอยู่สิบทีกว่าจะได้นะ ตอนแรกได้ไปทีแล้วขาด ก็เลยเปลี่ยนสายหน้าใหม่นะฮะ สายหน้าผมใช้เป็น พี อี เลยนะ ไม่ได้ใช้คาร์บอนนะ ไม่ใช่ฟูโรคาร์บอน เป็น พี อี สามเลยด้วยซ้ำไปอะฮะ เพราะปลามันไม่เคยเบ็ดนะ มันก็ ไม่ได้ ระแวงอะไร อาจจะตั้งกล้องได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูว่ามีตัวอื่นอีกไหมนะฮะ ลองดู นี่แนว แนว แนว แนวไม้เลย ตรงไหนมีไม้ตรงนั้นมีปลา นะครับ เรียบร้อยวันนี้ เรามาดูปลากันนะครับ ได้เท่านี้ฮะ ปลาสีซอนะครับ หรือปลาตะเภาข้างลายนะ ตัวเดียว กินเหยื่อปลอมด้วย นี่ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันกินอะไรบ้าง นี่กระพงประมาณ หกขีดได้มั้ง ห้าหกขีด เรายังจะใหญ่เท่ากระพงเลยดูดิ ความยาวอ่ะ นี่ วอปเปอร์ไม่กินเลยครับวันนี้ อันนี้คือหน่วยที่กินพวกนี้ กินปลั๊กตัวนี้นะ สามตัวนี้ ส่วนปลากระพงวังวันนี้กินตัวนี้ ไอเนี้ยมันก็คงเหมือนปลายางที่มันเป็นเหมือนปลาแป้นแก้ว หรือปลาไส้ตันในวังอ่ะ เพราะผ่ากระพงมามันจะมีปลาไส้ตัน ปลาแป้นแก้วอยู่ ก็คือตัวนี้ตัวเดียว หลุดไปตัวหนึ่งนะ ขาดไม่ใช่หลุดขาดเลย ใส่หน้าขาดก็คือเหยื่อตัวเนี้ยขาดไปตัวหนึ่ง เสียเหยื่อไปหนึ่งตัววันนี้ กลับมาแล้ว แล้วเราก็ได้วันนี้ครับ สามชั่วโมง วันนี้ปลากินไม่ดุเลย แค่นี้เองนะ ไปก่อนวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยกับวิถีชีวิตวังกุ้ง ไปแล้วจ้ะ